คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทูมอร์โร อีกแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีคนถูกหวยด้วยนะครับแล้วก็ทายเลขกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของแอดเองไปเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับไว้มาร่วมกันใหม่นะครับในคราวหน้าครั้งหน้านะครับทุกคนก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ครับก็อยู่ในค่าย พี จี นั่นเองนะครับทุกคนเกม Fortune Mouse หรือหนูหนูทองนั่นเองนะครับเรียกสั้นๆเลยนะโอเคก็เล่นอยู่ในเวลานะครับตอนนี้เที่ยงคืนตรงนะครับเที่ยงคืนพอดีเลยนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็มาโดนไปเยอะนะครับวันนี้โดนหวยไปเยอะเลยเอาทุนมาน้อยหน่อยนะครับทุนหนึ่งร้อยสำหรับคนทุนน้อยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้ พี จี จะโยนหรือเปล่านะครับก็หนูทองนี่บางทีมันไม่มีคูณสิบนะทุกคนแต่ว่าบางทีก็โยนดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้จะเป็นยังไงเนาะก็วันนี้มีอุ้ยภาษาจีนทุกคนเอาแล้วไงดอกนี้ร้อยยี่สิบครับเบ็ดหกนะก็วันนี้มีคนมาร่วมกิจกรรมของแอดพอสมควรเยอะเยอะอยู่นะครับเป็นร้อยท่านเลยนะครับก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเสียใจไปไหนนะครับไม่เสียหายแน่นอนนะครับติดตามแอดไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับอย่าลืมมาเล่นสนุกสนุกกับช่องโนบินะครับก็เดี๋ยวผมจะไปร่วมกับโนบิแจกเหมือนเดิมนะครับไปช่วยเขาโอนนะครับเป็นมือโอนอยู่นะครับช่วงนี้โอเคเอาโยนหรือเปล่าเหมือนจะโยนนะครับแต่ก็ไม่โยนนะสับหลอกนะหนูหนูหนูทองลูกรัก <laughs> เอาแล้วไงกำไรหายหมดแล้วไง <laughs> อะไรครับเนี่ยเจ็ดสิบแล้วนะตอนนี้อือหือได้ทัวร์เกมนี้น่าจะเป็นถั่วที่รายจ่ายถูกสุดนะครับผมเองก็เพิ่งมาสังเกตเนาะห้าสิบสุดท้ายอะไรครับเนี่ยสี่สิบกว่าอ่ะห้าสิบอีกแล้วครับทุกคน เอาโยนหรือเปล่าแล้วดอกนี้โยนครับผมก้อนทองมาขึ้นข้างๆนี้แสดงว่าโยนนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ขอให้เต็มหน้านะครับเอาแล้วไง อือหือ ยังไม่ได้โอเคประทัดยังไม่ได้ครับขอภาษาจีนได้ไหม ยังครับ ถุงเงิน ก็ยังนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยมาได้ตรงจริงๆนะครับเหมาะเจาะเหลือเกินนะสี่สิบสามบาท อะไรกันเนี่ย โยนทั้งทีให้แค่นี้เหรอเนี่ย เอาโยนอีกหรือเปล่าไม่โยนนะครับก้อนทองไม่ขึ้นนะ ไม่เคยได้ภาษาจีนเต็มหน้าเลยทุกคนเดี๋ยวลองออโต้ดู เหลือหกสิบสุดท้ายแล้วต้องลองออโต้นะครับถ้าไม่เข้าเลยก็พอดีหมดนะครับทุกคน โอเคประทัดดอกนี้สามสิบหก ก็เหมือนทำท่าจะโยนอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห หมดแล้วครับออโต้ เหลือสี่สิบห้าบาทสุดท้ายปั่นต่อ น่าจะเรียบร้อยครับยี่สิบเจ็ดสุดท้าย เอ้าโยนหรือเปล่า โยนไหมอื้อหือไม่โยนอีก อ๋อเอาเป็นว่าสิบห้าสุดท้ายเอ้า ภาษาจีนมาครับทุกคน อีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เออเอาทุนคืนมาแล้วนะครับทุกคน ยังไม่หมดครับ <laughs> เออเอาดิ เสียหวยแล้วก็ขอคืนบ้างเถอะ กำไรไม่ได้ก็ตอนนี้ตีตีทุนคืนมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมหาจังหวะเพิ่มเบ็ดดีกว่า มองดูแล้วเบ็ดหกโยนไปแล้วนี่เนาะ เก้าสิบเก้าแล้วครับ เพิ่มเบ็ดละกันอุ้ยทำไมเป็นเบ็ดสิบเดี๋ยวเอาเบ็ด มันไม่มันมีเบ็ดเบ็ดแปดละกันนะ โอเค เอาโยนหรือเปล่าเอาโยนครับผม เบ็ดแปดมาเลยครับทุกคนมาดูกันนะ เอาแล้วไงภาษาจีนโอ้โหได้แค่นี้นะครับทุกคนยังดีนะ ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยสามร้อยยี่สิบรางวัลเมกะไปเลยครับทุกคนรอดนะครับ เดี๋ยวไปต่อ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วครับทุกคนตอนนี้ กำไรแล้วนะ ลองออโต้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ สิบกว่าเองนะ สิบห้าสุดท้าย <laughs> กลับมาเป็นสามร้อยแล้วครับ ตอนนี้ได้กำไรแล้วนะ ก็ขอให้ได้บ้างละกันเถอะ วันนี้เล่นหนักเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด เอายังไง ไปต่อ เอาให้สุดนะครับทุกคน เอาโยนอีกหรือเปล่า โยนครับผม เฮ้ย เบ็ดแปดโยนสองรอบเลยนะครับทุกคนมาดูกันนะ อังเปา เอามาครับเต็มหน้า รางวัลก้อนโต กดไปเลยนะ รางวัลเมกะ เอาแล้วไง สี่ร้อยครับทุกคน ซุปเปอร์ไปเลย ดอกนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคน ทุนหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ไป เดี๋ยวเราเลิกเลยแล้วกัน เดี๋ยวต่ออีกสัก สักหน่อย เอ้า ภาษาจีนเกือบเต็ม ขาดสองตัว เอาแล้วไง ร้อยหกสิบแล้วครับทุกคน โอ้โห พอเลยครับทุกคน ก็ขาดเจ็ดบาทได้เก้าร้อยนะครับ กำไรเกือบแปดร้อยแล้วเนี่ย โอ้โห พอดีกว่า ผมพอใจแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้กำไรแล้วอย่าปล่อยไปเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าถอนเท่านี้แล้วกันนะ รอบนี้ ก็ได้กำไรอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยนะครับ ขาด ขาดเจ็ดบาทเองนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขาดสองช่องได้ภาษาจีนเต็มหน้าเลยนะครับ ทุกคน โอ้โห ก็อยากจะได้แต่ก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะภาษาจีนเต็มช่องนะครับ ทุกคน โอเคก็ยังไงนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะครับ กลุ่มไลน์กลุ่มใหม่เพิ่งสร้างนะครับ ทุกคนก็เขาจะถามว่ามาจากช่องทางไหนก็ตอบไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินรับเข้ากลุ่มเองนะครับ ทุกคนก็เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบายครับผม